สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้เป็นนับถอยหลังต้อนรับละครน้ำดีสองเรื่องสองรสของนางเอกมาร์กี้ราศรีที่เตรียมจ่อคิวลง on air ตอนนี้ นั่นก็คือละครผู้กองยอดรักและใต้เงาจันทร์ที่ต้องรับมือกับสองพระเอกหล่อมาก นั่นก็คือเต๋อฉันทวิชช์และเกรทวรินทร์งานนี้แฟนๆจิ้นกันรัวๆๆๆเลยล่ะค่ะ
เตรียมบริหารกล้ามท้องกันเป็นตะคริวไว้ด่วนๆเลยค่ะ เมื่อละครฮาแห่งปีผู้กองยอดรักเตรียมลงจอมาเขย่าพุงของแฟนๆละครให้กระเพื่อม เริ่มตอนแรกศุกร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้กับคู่จิ้นคู่ใหม่ ที่จะทำให้ติดใจกันทั้งเมืองไอซ์พัน สองพันสิบห้า เต๋อฉันทวิชช์ปะทะกับผู้กองชวีผ่องมาร์กี้ราศีเรื่องนี้พระเอกเต๋อฝึกทหาร แต่นางเอกมาร์กี้ฝึกเล่นตลก กับเบื้องหลังการถ่ายทำที่มีแต่เสียงหัวเราะ รับรองว่าหน้าจอทั้งเดือดทั้งขำไม่ว่าจะเป็นบทต่อปากต่อคำสุดแซ่บและมุกเกรียนสดๆจากอัจฉริยะทางการแสดงของพระเอกเต๋อรวมด้วยแก๊งเพื่อนพลทหาร และนักแสดงรุ่นใหญ่ขายฝีมือ พี่บ๊อบพี่ต่องพี่ท็อปพี่หนุ่ม เวอร์ชันนี้จะไม่รักแค่ผู้กอง แต่จะรักนักแสดงทั้งกองพันดังๆปังๆแน่นอนค่ะ
อืม
สำหรับปี สองพันสิบห้า นี้นะคะก็ถือว่าเป็นละครที่ครบรสมากจริงๆ
ครับ อืม
ทั้งกุ๊กกิ๊ก
อืม
comedy มีบู๊แอคชั่นด้วยอ่า
อืมทุกอย่างมันถูกถ่ายทอดลงไปในในการถ่ายทำทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าทุกคนได้สัมผัสความสนุกแน่นอนนอกจากนั้นมีความซึ้งความโรแมนติกและมีแอคชั่นอย่างที่กี้บอกด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบมันดูครั้งเดียวมันแบบได้เยอะกว่าปลาเก๋าอีกอะปลาเก๋ามีแค่สามรสน่ะเรามีเป็นห้าหกรสเลยมันเยอะมากอะครับมันควรจะดูอะเนาะ
ค่ะ